มาดูเรื่องราวบนโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะคะ กับช่วง Trending
Now
Now เจอกับการเหมือนเดิมค่ะ
ผมนบเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมคืออะไรอะใส่ไข่ดาวด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เหมือนเดิมไง เราจะเจอกันบ่อยๆไงเออ
อ๋อ ครับคุณการณัฐอรมีสิทธิ์ครับ
ครับ
เมื่อกี้ฮะท่าน
<laughs> คุณมาเต็มเลยอ่ะ
ท่านดรสุพนันท์พูดถึงภาพยนตร์
ทำไม
โอ้โหผมก็ระลึกถึงเลยภาพยนตร์ใครชอบภาพยนตร์เรื่องอะไรบ้างครับคุณณัฐอรมีสิทธิ์ชอบเรื่องอะไรฮะ
อ่า โอ้โห จริงๆเอ่อณัฐอรไม่ค่อยจะดูภาพยนตร์สักเท่าไหร่ค่ะคุณนพรุต
อ้าว ทำไมล่ะฮะ
แต่ว่าณัฐอรจะถนัดไปดูแบบเป็นซีรีส์มากกว่า
อ๋อนี่คนยุคใหม่
เออ เป็นซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ย
ใช่
ซีรีส์จีน อืม แล้วคุณนพรุตชอบภาพยนตร์เรื่องไหนกันบ้างคะ
โอ้โหนี่ถ้าคุณณัฐอรไม่ถามนี่ใจหายแวบเลยนะ
อ๋อเหรอ
นี่เตรียมมาจากบ้านเลยนะเนี่ย
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะคุณนพรุตชอบเรื่องไหน
ครับ ผมนี่ชอบเรื่องนี้เลยเงินเงินเงิน
อืม เงินเงิน เอ๊ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเกิดทันกันไหมคะ
นี่
มีจริงเหรอ
มีจริงฮะเงินเงินเงินมิตรกับเพชรชลา
อ่ะแต่ เฮ้ย จริงป่ะ
จริงหนังเรื่องนี้นะฮะอำนวยการสร้างไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเต้ยของอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ย
โอ้โห ทำไม คำว่าเต้ยคืออะไรก่อนอธิบายก่อน
แบบว่ายอดเยี่ยมของอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยมาอย่างยาวนาน
อ๋อ อืม
หนังอาหลองเนี่ยเรื่องทองเนี่ยนะ
จ้ะ
เอาดาราฮ่องกงมาเล่นดาราฮอลลีวูดก็มาเล่น
อือฮึ โอ้โห
แล้วก็ซบเซาลงไปนะฮะจนปัจจุบันท่านรัฐบาลได้
อ๋อ โอ้โหฟื้นฟูขึ้นมา
ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
ใช่
เงินเงินเงินก่อนกลับมานิดนึง
อืม
สร้างโดยละโวภาพยนตร์ครับพระเจ้าวงเธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการครับสมเด็จพระองค์ชายเล็ก
โอ้โห โอ้โห
เป็นผู้อำนวยการสร้างใครที่รู้จักเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
อ่า
หยาดเพชรมาจากหนังเรื่องนี้นะฮะ
เพชรชรา
ใช่ครับแล้วประเด็นสำคัญของเพลงนี้นะฮะ
อืม
โอ้โหน่าสนใจมาก
นี่คุณกลับไปนั่งคุยกับช่วงที่สองกับคุณแจ็คไหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่โอ้โหประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
อ่าอ่าอ่าเราต่อเราต่อ
หยาดเพชรเนี่ย
อืม
คุณชลินนันทนาครคนร้องเพลงนี้เนี่ย
ครับ
ชอบนางเอกที่ชื่อเพชรชลาชวราชมากแต่เพชรชลานี่ถือว่าเป็นไงฮะยิ่งกว่าอ้ำพัชราภาในยุคนี้สมัยนี้
อ๋อ เบอร์แบบ เบอร์หนึ่ง
ใช่
ดาวค้างฟ้า
แล้วคุณชลินก็ยังเป็นนักร้องแบบชิ้นเด่นชิ้นเด่นอยู่
อืม อืมชื่อเด่นชื่อเด่นเด็กเด็ก
นั่นแน่
เด็กๆค่ะทุกคนอืม
ครับ ทำไงได้ก็บอกว่าไปบอกครูชาลีอินทรวิจิตรครับ
ทำไม จ้ะ
บอกว่าครูชาลีครับแต่งเพลงให้หน่อย
โอ้โห
แต่งเพื่อเอาไปจีบเพชรชลา
โอ้โห
ครูชาลีบอกว่าร้องเพลงนี้แล้วมองตาเพชรชลาไว้
อืม
แล้วลือจะได้
หรือจะได้
เขามาเป็นแฟน
นั่นแน่เราได้จริงไหม
จริงครับยังครองรักกันอยู่ถึงปัจจุบันห้าสิบปีแล้วฮะ
โอ้โห ตายแล้ว ถ้าใครที่มาร้องเพลงนี้ให้ดิฉันเนี่ยนะ
ครับฟังหลับไปเลย <laughs> อ่ะ
ก็จะฟัง <laughs> ก็จะฟังนะคะ อ่ะพูดถึงเรื่องของภาพยนตร์ไปแล้ว
อ๋อยังไม่จบ
พี่นพบอกว่าอะไรนะ ชอบเงินเงินเงิน
ครับ
นี่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ชอบภาพยนตร์ค่ะ ชอบเงินค่ะ
เงินเหรอฮะ
เงินเงินทองทองแน่นอนใครจะไม่ชอบใช่ไหมคุณผู้ชม
ใช่ครับผมก็รอคุณปุ๊เนี่ยทำเบี้ยเลี้ยงอยู่ตอนนี้
ไปเรื่อย
<laughs>
คุณปุ๊อีกแล้ว
อ่า
ป่านนี้คุณปุ๊จามจามจะไม่รู้จะยังไงแล้ว
อ่า
นี่เมื่อวานพี่นพ
ครับผม
เป็นวันหยุดใช่ไหม เมื่อวาน
หยุดแต่คุณณัฐอรมีสิทธิ์กับคุณมารุโกะมาจัดรายการ
ใช่ถูกต้องแล้วคุณนพคุณนพได้หยุดคนเดียว
ครับ ไม่ได้อยู่ครับผมไปปฏิบัติศาสนกิจครับ
อ่า
ที่ชาว พุทธพึงมีฮะ เช้าก็
อืม
อะไรฮะ
สวดมนต์
กินข้าวก้นบาตร <laughs> ใช่
ออกไปกินข้าวก้นบาตรวัด
เย็นก็เวียนเทียน
อ๋อเป็นคนธรรมะธรรมโม
อ่านี่ แน่นอนครับโอ้โห
อยากจะให้คุณผู้ชมได้แบบให้คุณนพล้วงพระออกมาเหลือเกินนะคะ
ก่อนที่ผมจะล้วงพระทีมงานล้วงคลิปขึ้นมาก่อนดีกว่า
<laughs> อ่ะไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะทีมงานขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะเป็นประเพณีบวชนาคช้างค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่าสุรินทร์เป็นเมืองช้างถูกต้องนะคะเขาบอกว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวกุยค่ะซึ่งอยู่ที่ประเพณีบวชนาคช้างนี้นะคะเขาบวชกันที่วัดแจ้งสว่างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่า โอ้โห อืม เป็นเมืองช้างใหญ่ อืม ครับผม
ส่วนช้างเนี่ยก็จะเป็นช้างจากศูนย์คชศึกษาค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วที่บ้านตากลางแห่งนี้นะคะเป็นหมู่บ้านช้าง
ใช่ สุรินทร์นี่ถือว่าขึ้นชื่อเรื่องช้างมาอย่างยาวนานนะ
ถูก เขาคือเขาเลี้ยงช้างเขาแต่เขาไม่ได้เลี้ยงช้างแบบทรมานสัตว์พี่นพเขาดูแลเหมือนรักเหมือนลูกเหมือนหลาน
ใช่ ครับ คุณณัฐอรพูดด้วยมีเหตุผลวันนั้นผมไปมาสุรินทร์
ทำไม เฮ้ยคุณไปมาแล้วเหรอ
เช้ามานี่ก็เอาช้างขึ้นลู่วิ่งเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ออกกำลังกาย
ให้ออกกำลังกายเหรอ
ใช่
โอ้เปลี่ยนจากเอาช้างขึ้นลู่วิ่งเอาเอาดิฉันขึ้นลู่วิ่งก่อนตอนนี้นะอ่ะเขาก็บอกว่าเป็นประเพณีเก่าแก่นะคะที่สืบทอดกันมากว่าร้อยปีเลยนะคุณผู้ชมดูก็คือพานาคค่ะขึ้นหลังช้างแล้วก็แห่กันไปนะคะแห่ไปที่เอ่อบริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูลค่ะคุณผู้ชม
อ่าดีมากเลย อืม เออ อืม อืม
เพื่อที่จะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแห่นาคแหละพี่นพแล้วหลังจากนั้นค่ะเขาก็จะมีขบวนแห่ในแม่น้ำมูลด้วยนะก็คือให้ช้างเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็กินน้ำลงไปเล่นน้ำ
ครับ ครับ
เออเขาบอกว่าเป็นประเพณีที่ชาวกุยเนี่ยต้องสืบทอดต้องทำคือถ้าใครจะบวชเนี่ยลูกหลานชาวกุยอ่ะถ้าใครจะบวชต้องมาบวชที่เป็นประเพณี
ใช่
บวชนาคช้างอืม
จริง ๆ แล้วถ้าเรามองลึกไปกว่าเปลือกนอกของประเพณีเนี่ยนะครับก็คือ
จ้ะ
อ่า ทางบรรพบุรุษของเราเนี่ย ก็จะได้สอนให้เราเนี่ยผูกพันกับช้างซึ่งมี
อืม ถูก
อ่า ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็มีพระคุณกับคนไทยมาอย่างยาวนาน
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตที่แบบระหว่างคนกับช้าง
ใช่ ครับ
อืม
ช้างพึ่งคน คนพึ่งช้าง
ใช่เหมือนช้างอะไรนะคนพึ่งป่าป่าพึ่งคนเกี่ยวไหม <laughs> อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ
ฮะ <chuckles> ไม่เกี่ยว อ้าว มาอีกอันครับ
เออ
ยังไม่หมดถึงงานบวช ของผมก็มีประเพณีงานบวชเหมือนกัน
จ้ะ โอ้ยยังไปบวชนี่เราถือว่าเราเป็นอะไรนะ
พุทธมามกะ
แบบ ใช่เป็นสายบุญเหมือนกันนะเอ
ใช่โอ้โฮ
อ
ดีกว่าพี่ก็มีแต่พระแล้ว
ตายแล้ว
ครับคลิปต่อไปครับทีมงานขอขึ้นนิดนึง
อืม ค่ะ
เป็นเนี่ยฮะมนุษย์ไฟฟ้ามางานบวช
โอ้โฮ มนุษย์ไฟฟ้าคืออะไรอะพี่นพ
เออเขาบอกว่าเป็นประเพณีงานบวชก็เรียกได้ว่าหนึ่งเดียวในไทยเลยนะฮะสำหรับมนุษย์ไฟฟ้าเพราะ
อืม อาเป็น เดี๋ยวนะ คือเพื่อน ๆ ของเพื่อน
ครับ
ๆ ของ เขาเรียกนาคใช่ไหมเออ
ใช่
ใส่ชุดแบบ Power Ranger สมัยก่อนคุณรู้จักเปล่า Power Ranger
ไม่รู้จักเลย
จริงเปล่า
ใช่ครับ
หนังแบบ เอ่อ ส สมัยช่องที่แบบ มันจะมีช่อง สามห้าเจ็ดเก้า แล้วจะมีการ์ตูนตอนเช้า ๆ น่ะ
อ๋อฮะผมดูแต่เจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทอง อ๋อ เออ ก็เป็นสมัยเด็ก
ฮะ
ๆ เหมือนกันเนาะ แต่ว่าน้องก็จะดูอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องการ์ตูนเนี่ย
เออ ช่องเก้า
ดูสิ โอ้โฮ เต้นกันมันมาก
อ๋อ
จริง ๆ แล้ว อยากไปมากเลยอะ
อืม
ถาม ถาม เขาเรียกว่าอะไรนะ ถามคนใน ในตึกในศูนย์เนี่ยว่ามีใครจะบวชบ้างไหมอยากไปรำหน้านาค
ครับ ยังไม่มีเลย ยังไม่มี
พี่นพบวชหรือยัง?
โอ้ยผมนี่บวชแล้วบวชบวชเรียนแล้วนี่
อา แล้วคิดจะบวชไม่สึกบ้างไหมคะ?
โอ้ต้องสึกมา
<chuckles> ทำไมต้องสึกมา <chuckles>
ต้องสึกมา ชีวิตต้องสู้เพราะกู้เขามาเยอะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยคราวนี้
ยัง ยังมีสิ่งที่จะต้องจ่ายอยู่เนาะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันของงานบวชนะฮะ
อื้อฮือ
ที่ว่า คลิปเนี่ยลงในแอปตอตอ
อาตอตอ
อ่า ต้องบอกว่าตอตอ
อ๋อเหรอ ต้องบอก ต ตอตอเหรอ?
ตอตอห้ามห้ามเอ่ยชื่อนะเดี๋ยวโดนปิดกั้น
อืม
จริง
เกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
อ๋อเหรอๆๆ
เออเวลานั้นเขาเวลาไลฟ์ก็เลยแอปสีฟ้าแอปสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้แอปสีแดง
อา อา อันนี้ อันนี้แอปตอตอ
แอปตอตอ
อา
คนดูถึงสองล้านวิวนะ
โอ้โฮ
แค่เต้นกระดึบกระดึบกระดึบเนี่ยนะ
ไม่ นี่ก็อยากไปเต้นกับเขาด้วยนะเห็นแล้ว
อ๋อเหรอโอ้
เป็น อยากเป็นนางฟ้าไง
ใช่เขาบอกว่าใครได้เต้นเนี่ยพานาคแต่ก่อนเขาไม่ได้เต้นหรอกเขาก็รำใส่ชุดไทยเนี่ยรำขึ้นไปเขาบอกว่า
เออ ใช่ เต็งๆ
จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์เหมือนกับพ่อแม่นั่นแหละ
ๆ ๆ ๆ อืม อ่า พอยุคสมัยเปลี่ยนไปก็เอาเป็นเพลงแบบโจ๊ะ ๆ มาบ้าง อะไรแบบนี้
ใช่ฮะ
เออ ก็เป็นความสนุกสนานกันไปนะคะ ก่อนที่จะบวชเนาะ ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะ
ครับ
โอ้โฮ พี่นพ
หืม
วันนี้เราแบบว่ารู้สึกว่าเราจะอยู่ในสาระในเรื่องในราวของเรา
ก็เหมาะสมแล้วนะครับที่ว่าเป็นผมนะฮะเพราะว่าผมเป็นเป็นคนคงแก่เรียนไงก็ถือว่าเหมาะแล้วที่เป็นสาระความรู้ที่จะมาพูดในครั้งนี้นะฮะ
อ๋อ อ้อ เหรอ
ผมก็อีกนิดเดียวฮะจะยึดรายการช่วงของคุณสุภนันท์แทนละเพราะว่าผมนี่เรื่องเศรษฐกิจก็เก่งอยู่
<laughs> อ่า พี่แจ็ค พี่แจ็คฟังไว้นะคะพี่แจ็ค เดี๋ยวถ้าจบรายการ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเรียกพี่แจ็คมาคุยอีกทีนึงนะเออ
ครับผม
บางทีอาจจะเห็นพี่นพอยู่ในช่วงสองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นะ
ใช่เผลอๆผมอาจจะสัมภาษณ์อาจารย์วิโรจน์เองก็ได้
เออ
<laughs> โอ้ไปเก่งแต่
ไปเก่งซะแล้ว อ่ะ มาดูความน่ารักของน้องแมวกันดีกว่า
อ่ะ
ยังอยู่ที่สายบุญค่ะคุณผู้ชมแน่นอนวันนี้
เอามาบุญอีกแล้ว
แน่นอนวันนี้เราแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสายบุญกันเต็มที่เนาะ
อ่า
ทั้งสามคลิปที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนี่แบบทำบุญหมดเลย
ครับ
แต่อันนี้เป็นความน่ารักของสัตว์ที่เกี่ยวกับเรื่องของบุญบุญนะ
อืม อ่า
ไปดูคลิปกันค่ะคุณผู้ชม
เอาคลิปขึ้นเลยครับทีมงาน
นี่เป็นความน่ารักของน้องแมวนะคะ
น้องแมวสายบุญ
ดู ถูกต้อง คือคนทำบุญเนาะ ไม่มั่นใจว่ากรวดน้ำหรือว่าทำอะไรอยู่รับศีลรับพร น้องแมวก็รับด้วยค่ะเออ
อ๋อโอ้โฮ
แต่ดูดีๆเนี่ย อยากรู้เหลือเกินว่า
หลับหรือเปล่า?
รับศีลรับพรหรือว่าหลับหรือเปล่าเนาะอ่าแต่ว่ารู้สึกว่าจะบุญหนักนะคะ
อา
บุญใหญ่เลยนะ
อืม
ดูตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวนะ
ตัวอ้วนเลยอืม
โอ้โห
ใช่ครับ โอ้โฮ
เป็นความน่ารักจริงๆอ่ะ เคยเห็นอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
น้องลิง พี่นพ
อืม
น้องลิงค่ะ ไปนอนอยู่บนตักของพระ
อ
ที่แบืบกำลังสวดอยู่
ม
เออเดี๋ยวถ้าเจอคลิปเดี๋ยวจะเอามาฝากคุณผู้ชม
อืม อ๋อ
แล้วนั่งแบบเรียบร้อย โอ้โห พริมมาก
ใช่โอ้ ดีมากครับ
นี่อยากจะให้พระท่านเนี่ยไปเทศที่ลพบุรีเหลือเกิน
ทำไมครับ?
เอาเทศให้ลิงฟังลิงจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โฮ
ไม่ไม่ซนอ่ะ ไม่ดื้อไม่ซนยอมให้จับง่ายๆทำไม
อ๋อ เหรอ ถ้า ถ้าพระท่านไปเทศน์ที่ลพบุรีนี่กลายเป็นหนังพี่เท่งเลย
ทำไม
จีวรบินสิคราวนี้
ไม่ใช่
<chuckles> โธ่เอ๊ย ลิงมันเอาไม่อยู่หรอก
<laughs> เออเอาแต่ว่าอาจอาจจะเป็นบางตัวที่แบบดูแบบเออนอบน้อมอะไรแบบนี้ดูเรียบร้อยเนาะ
อืม ครับ อืม ครับผม
นี่ก็เป็นความน่ารักของน้องแมวเนาะซึ่งหลายๆวัดอ่ะเขาก็เลี้ยงกันไว้แหละเนาะ
ครับ
ทั้งแมวทั้งหมา
ไหน ๆ เราก็มาสายบุญแล้วครับ ช่วงสุดท้ายของช่วงเราแล้ว
ทำไม จะอ่ะพนมมือเลยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับอย่าลืมนะครับ ประเทศไทยเราได้รับมรดกล้ำค่ากลับสู่ประเทศแล้ว
อ่า
Golden Boy ครับ
ถูกเมื่อวานคุยกับพี่โกะไปแล้วยังไม่มีโอกาสได้ไปดูทุกคน
ครับ นี่ดู
มีใคร
ๆ นี่ ๆ ๆๆโอ้โธ่
ไปมาแล้วเหรอ
ผมไปรับมาเลย
จริงปะอ่ะ
Golden Boy
ที่เราบอกว่า
คลิปเนี่ย
เราได้คลิปมาน่ะคุณผู้ชมนี่เจ้าของคลิปอยู่นี่ค่ะ
อา โอ้โฮ ผมบอกให้เลยว่า
อยากจะบอกว่าทำไมถ่ายแล้วมันหน้าเบลอหลังชัดยังไงไม่รู้
โอ้ก็ ทีแรกอะผมเรียนมาแล้ว
อ่า
ตอนเรียนมหาลัยนี่เรียนเทคนิคพิเศษ
อ่าเรียนเทคนิคการถ่ายรูปมาเลย
เออ วิดีโอสิ
อ่าอ่าอ่าแล้ว
เอาหน้าเบลอหลังเบลอ
<chuckles>
เอาเทคนิคพิเศษมาใช้
อ๋อจะได้สองเบอร์
ใช่ แต่ตอนนี้ได้ ร เรียนวิ จากพี่ ๆ เนี่ย ทีมงานเราเนี่ย
อืมเป็นยังไง
เอาเป็นหน้าเบลอหลัง เอ่อ หน้าชัดหลังเบลอแล้วตอนนี้เออ
อ๋อ โอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยนะ
เออบางทีก็หน้าเบลอหลังชัดมั่งอะไรบ้างเออ
เออแล้วแต่สายตาช่วงนี้แล้วแต่สาย
ใช่ ตาไม่ค่อยดี แต่เอางี้กลับมา
แล้วแต่อายุ
โอ้โฮ ความงดงามนะของสำริดนะ
ทำไมทำไมทำไม
โอ้โฮ
เออ
พันกว่าปีครับท่านผู้ชม
อืออยากเห็นของจริงบ้างอ่ะ
ทำได้หล่อได้สวยขนาดนี้ โอ้โฮ คุณเอ๋ย
เป็นยังไงคะ
อืม
อืม
คนเยอะ มาก <laughs>
ไหน <chuckles> ก็คนเยอะสิเพราะว่ามันแบบระดับประเทศระดับเขาเรียกอะไรระหว่างประเทศพี่นพใช่ไหมได้คืนมาจากอเมริกา
ใช่ครับ วันเล่าบรรยากาศนิดเดียวนิดเดียว ขอท่านโปรดิวเซอร์อุ๊นิดเดียว
อ่าอ่า นิดเดียวประมาณกี่นาทีคะหรือกี่ชั่วโมงโอเค
สองนาที วันที่ไปรับเนี่ยครับ พิธีรับท่านรัฐมนตรี
ค่ะ
สุชา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปรับเอง
ค่ะ
ท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยมารับเอง
อืม อืม
แล้วก็อธิบดีกรมศิลปากรมารับ โอ้โฮเซเลบเต็มงานเลย
ค่ะ
ทุกคนต่างตะลึงพรึงเพริดกับความงดงามของเจ้า Golden Boy แล้วก็
โอ้โห
สตรีที่พนมมือเนี่ย
ค่ะ
รูปหล่อสตรีที่พนมมือเนี่ยโอ้โฮ
อือฮึ
มัน ประเทศไทยเราเนี่ยมีอารยะนะครับ แสดงว่าค
ถูก
ความงดงามเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเมื่อพันกว่าปีแล้วเนี่ย
เจริญรุ่งเรือง
ประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนที่หล่อพระได้งดงามขนาดนี้
อืม โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่สุดยอด Golden Boy วันนี้พี่นพมีสาระมาก
<chuckles>
เหลือจะเชื่อเลยเออ
เออเราไปเห็นมากับตานะฮะ
อ่ะถ้าใครที่ไปมาแล้วเนี่ยมารีวิวให้เราฟังได้นะว่าเป็นยังไง
ครับ ที่พิพิธ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะฮะห้องลพบุรีไปดูได้เลย
ใช่ อืม
แล้วก็นอกจากจะมี โกลเด้นบอยที่ตั้งตระหง่านอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังมีศิลปะเดียวกันเนี่ยโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
อีกเต็มห้องเลย
จริงๆอ่ะเคยไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมา
ครับ
เดินวันหนึ่งอ่ะทุกคนเดินก็ไม่หมดเพราะว่าใหญ่มากแล้วคือแบบของเขาเยอะมากพวกโบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ท่านอธิบดีกรมศิลปากรฝากบอกมาว่า
สุดยอด
ที่เห็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครที่มันอลังการขนาดนั้นนะเป็นเพียงหนึ่งในร้อยของวัตถุโบราณที่เรามีนะฮะ
ค่ะ อืม โอ้โห
สลับสับเปลี่ยนกันมา เพราะฉะนั้นดูได้ทั้งปีฮะ ทุกเดือนจะเปลี่ยน
อ้อ
ทุกเดือนจะเปลี่ยนไปตลอด
โอ้โห
ความงดงามเนี่ย โอ้โห พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่แพ้ระดับนานาชาตินะฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เอ่อชาวต่างชาติก็เข้าได้นะคะคนไทยก็เข้าได้นะแล้ว
คนไทยเข้าฟรี
อืมถูกต้องนะคะก็สามารถไปชมกันได้ไปยนต์โฉมกันได้นะคะทุกคนโอ้โหวันนี้เราสองคนรู้สึกภูมิใจอ่ะมีสาระมากเลย
ครับ ครับ ภูมิใจที่ได้จัดกับผม
<laughs> ไม่
<laughs>
<laughs> ไม่เรื่องนั้นเราไว้ในฐานที่เข้าใจ
อ่า
อ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้รับชมกันนะคะ
ครับ ครับผม
พรุ่งนี้ก็ยังคงเจอกับเราสองคนเหมือนเคยเนาะพี่นพเพราะว่าเอ่อคุณเอิร์ธและพี่มารุโกะนะคะติดภารกิจนั่นเองเนาะอ่ะก็ยังคงเห็นหน้าเราซ้ำๆกันอยู่นะคะวันนี้ค่ะทั้งสามช่วงเวลาของเราหมดเวลาแล้วค่ะก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กี่โมงคะพี่นพ
ครับผม ครับ ใช่แล้วครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปครับสำหรับ Thailand Connect ครับ
ใช่ ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย